ตาเอ กลางคืนไม่นอนนะคะทุกคนนั่งเฝ้าจิ้งจก แต่งตัวไปไหนคะฮะ แต่งตัวไปไหนคะแมวส้ม แมวส้มแต่งตัวไปไหนคะหืม ตาตา โอ้ยเป็นขนมปุยนุ่นแล้วน่ะเอา กระท้อน กระท้อนนะคะทุกคนตรงนี้เป็นกระท้อน แต่งตัวแต่งตัวนะจ๊ะ แต่งตัวไปไหนคะ ไม่เป็นสีเหลืองอะต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ ไปไหนคะ แมวส้มค่ะ ตาเอ ตาเอ นอนหันตัวกลับที่เดิมไม่มีอะไร โอ้โหหมดกัน หมดกัน แต่งตัวแต่งตัว แต่งตัวสวยๆแต่งตัวไปไหนคะ